นี่นี่นี่มาฟังยายสิเว้าเรื่องแผ่นดินไหวฟังดูมันเป็นหยังคือแผ่นดินไหว เอ้าบ่ฟัง
เขาไปเปิดเบิ่งแล้วบ่แม่นบ่ล่ะ
มันเป็นหยังล่ะแม่ความเชื่อผู้เฒ่าแผ่นดินไหว เขาว่ามันคือแผ่นดินไหว
ยังว่าปลา อันนมมาผิดที่
ปลาโลมา
ปลานมมา
ปลานุ่มมา
ปลานมมา
ปลานุ่มมา
อืม เขามีนมเลย
บ่
ถ้าคนสิตายเป็นน้ำในทะเลทะเลนี่ มันเอาขวมทะเลได้เลยแต่อย่าไปสูบนมมันถ้าสูบนมมันเรียบร้อย
อ๋อแต่ส่วนนุ่มมันนี่
อืม
มันสิพลิกคิง
มัน สูบนมมันแล้วก็กินเลยเนาะ
อ๋อแล้ว มันเป็นสาเหตุที่ เฮ็ดให้แผ่นดินไหว
มันก็บ่ฮู้
เวลามันพลิกคิงจั่งซี้บ่
มันคิดมันก็คิดราวซื่อๆนี่แหละ
ผู้เฒ่าพาว่า
อาจสิพลิกคิงรึจั่งใดนี่แหละรึจั่งใดก็บ่รู้หากแต่ค้ำแผ่นดินอยู่
อืม
แผ่นดินหมู่เราอยู่นี่ ปลาอนมมานี่แหละค้ำแผ่นดินอยู่
แต่ยามมันเคลื่อนตัวมันพลิกคิงจั่งซี้
มันก็สิพลิกคิงพลิกหยังตั่ว
เกิดแผ่นดินไหว
มันก็สิเกิดแผ่นดินไหวสมัยแต่กี้คันรู้ว่าแผ่นดินสิไหวปึ๊บเขาสิเอาน้ำใส่คุใส่หยังมาโปงไว้เลยเดะ
อืม
ครับ เพื่อผากเพื่อผากแม่นโลด
อืม
แต่อยู่บ้านมันบ่แรงเนาะ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าโบราณ
พาว่ามาติ
ผู้เฒ่าพาว่ามาแม่เฒ่า แม่อีพ่อ
ปลา นุ่มมา พลิกคิงแต่ละเที่ยมันก็สิเปลือกโลกขยับ
อืม ก็เบิ่งค้ำแผ่นดินอยู่หั้นเนาะแผ่นดินเราอยู่นี่หมด
อืม
มันต้องมีในประวัติศาสตร์อยู่แล้วแหละหากแต่มันสิอยู่หม้องใดจั่งไปเห็น
อืม เขาพาว่าก็ว่ามานำ
เขาพาว่าก็ว่ามานำ แต่แม่คิดว่ามันต้องมี ไอ้ประวัติศาสตร์อยู่จักหัวแหละหากจักสิอยู่หม้องใด จักแต่ พ.ศ. ใด
อืม สืบทอดตำนาน
อืมสมัยแต่ก่อนนี่เห็นผ้ามืดนี่ หากระบองก็ไต่ ไต่เลยย่านหายใจบ่ออก
เวลา
เวลาฟ้ามืด
ฟ้ามืดกลางวัน
อืมกลางเว็น ตั้งแต่แม่ซ้ำ ไผบุ ใหญ่ ใหญ่บ่ทันซ้ำบัดดินดอกเวลาจะหาหกเจ็ดปีแปดปีนี่แหละพอจำได้
อืม
มืดอยู่สิบห้านาที เขาย้ายแม่เลี้ยงย้าย
สิคือกบกินเดือนนี่บ่
นำ เออมันก็คือกันนั่นแหละ อืม อิหยังเขาเอิ้นปรายุค่าบ่
สุริยุปราคาแต่ซุมื้อนี้เขาว่า
อยู่ ราคาไอ้ สมัยแต่ก่อนเขาสิว่าผ้ามืด คือ ตั้งแต่ฝุ่นมา ตั้ง สิบห้านาที เขาแม่แล้วแลนหาแม่ปล่อยควายออกไปเลี้ยงอยู่ทุ่งนา มันเป็นหยัง ก็มันมืดมันก็สิเป็นหยังหายใจบ่ออก
อืม
คนสมัยแต่ก่อนว่าหายใจบ่ออก
อืม ฟ้าวหาแนวมาจุดไฟ
จิไต่กระบองแซวๆแล้วไต่เฮ็ดหยัง
อืม
หาเคาะกกไม้กกอะไรไปแซวๆ
เคาะให้มันเขาว่า
ให้มันติด
หมากไม้มันสิดกสิติด
อืม เขาว่าจั่งซั้นแหละเคาะเรือนเคาะซานก็ให้มันมั่นคง
อืม ซุมื้อนี้ก็เสยไผเสยมันแหล้ว
อืม
เหลือน้อย
น้อยคนสิเฮ็ดอยู่
อืม